วันนี้คุณสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยแพลตฟอร์ม 3L Learning ที่ออกแบบมาเพื่อคุณ แพลตฟอร์ม 3L Learning ของเราเปิดโอกาสให้คุณเรียนรู้ในรูปแบบที่คุณเลือก ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสอน การฝึกปฏิบัติ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์ กับผู้สอนที่มีประสบการณ์จริงในสายงาน ทำไมคุณถึงควรเลือกเรียนกับเรา เพราะ 3L Learning มอบประโยชน์มากมาย เช่น ความยืดหยุ่น เลือกเวลาและสถานที่เรียนได้ตามความสะดวกของคุณ เนื้อหาหลากหลาย เรามีหลักสูตรครอบคลุมทุกความต้องการ ตั้งแต่ทักษะอาชีพไปจนถึงการเรียนรู้ส่วนตัว เข้าถึงง่าย ใช้งานได้บนทุกอุปกรณ์ พร้อมคำบรรยายและสื่อประกอบที่ช่วยให้คุณเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น สอนโดยผู้เชี่ยวชาญ ได้เรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์จริงในสายงาน และได้รับการยอมรับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือมีเป้าหมายอะไร 3L Learning พร้อมช่วยคุณพัฒนาทักษะไปสู่เป้าหมายในชีวิตคุณ